SEL อ่ะมันมันอาจจะเป็นเหตุ หรือเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดทักษะชีวิต ถ้าเราอยากจะมีทักษะชีวิต
ค่ะ
เข้มแข็งอัตโนมัติเนี่ย เรากลับกลายเป็นนะคะเออก็ทำตัวเป็นสุขาฟังเขาให้ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีทักษะชีวิตดีเนี่ยมันจะเป็นคนที่นะคะมีความสุขง่าย
อืม ค่ะ
แล้วก็ทุกข์ยาก
อืม
แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ไงอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้ไงอ่ะเราเป็นครูไงวิชาชีพเราสอนว่าชีวิต
อืม
คือการเรียนรู้ ก็เรียนรู้เขาสิ
อืม
อยากมีความสุขก็ต้องเรียนรู้สิว่าขณะนี้สุขหรือเปล่า นะคะคุณมีความสุขหรือเปล่าและสุขที่คุณเป็นเนี่ยมันเป็นความสุขที่จริงดีงามไหม
อืม อืม
มันอาจจะสุขจริงแล้วมันดีแล้วมันงามป่ะ ที่กำลังสุขอยู่เนี่ยมันจริงดีงามป่ะ อันที่สอง
อืม
นะคะ ก็คือว่า อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่า แล้วไอ้ความสุขที่มันเกิดขึ้นจริงดีงามเนี่ยเหตุปัจจัยมันมาจากอะไร
ค่ะ
นะคะและหลายเรื่องเนี่ยเหตุปัจจัยของความสุขความทุกข์ของเรามันมาจากอะไรนี้มันมาจากสัมพันธภาพกับเราระหว่างเรากับสรรพสิ่ง
อืม
สัมพันธภาพระหว่างเรากับสิ่งที่ไม่มีชีวิตเช่นแก้วแตกก็ทุกข์ละ ถูกไหมจะซดกาแฟมันร้อนไปก็ทุกข์ละอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นหรือที่สำคัญที่สุดเลยคือสัมพันธภาพกับสิ่งที่มีชีวิตก็คือทิศทั้งหกของเรานั่นแหละ
อืม
นั่นก็คือสังคมใช่ไหมนี้ก็มาเรียนรู้อารมณ์และสังคมเราซะสิ
อืม ใช่ค่ะ เออ กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน at EDUCA thai หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live